ก็มีก้อนหินประดับประดาไปด้วยก้อนหินนะคะ ต้นไม้ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มีบ่อด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปแล้วก็ไปนั่งพักนะคะ เซลฟี่ได้แบบจุใจเลยนะคะ เพราะว่าวิวดีแล้วก็สวยนะคะ จัดได้ บ่อปลาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ ไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ แวะมาเที่ยวได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ ปลาคาร์ฟค่ะ อืม บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าใครว่างแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ แวะมาเที่ยวได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ บรรยากาศดีนะคะ บ่อปลาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เหมือนกับน้ำตกจริงๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่ศรีราชานะคะ ในสวนนะคะที่ทางวัดจัดไว้นะคะ สวยมากค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะนำเสนอเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ บ่อปลาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะปลาคาร์ฟค่ะ อืมบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าใครว่างแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะ จัดได้สวยมากนะคะอย่านั่งตรงนี้แบบไม่อยากไปไหนเลยนะคะ เหมือนได้ไปเที่ยวน้ำตกจริงๆเลยนะคะ น้ำตกจำลองนะคะ แต่สวยมากนะคะ ไม้ดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าใครว่างนะคะแวะมาเที่ยวได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ก็มีก้อนหินประดับประดาไปด้วยก้อนหินนะคะ ต้นไม้ บ่อปลาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มีบ่อด้วยนะคะ นี่พามาเที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ มาดูการจัดสวนของที่วัดแห่งนี้นะคะ งดงามมากเลยค่ะ ในสวนนะคะที่ทางวัดจัดไว้นะคะ สวยมากค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะนำเสนอเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็มีก้อนหินประดับประดาไปด้วยก้อนหินนะคะ ต้นไม้ จัดได้สวยมากนะคะอย่านั่งตรงนี้แบบไม่อยากไปไหนเลยนะคะ เหมือนได้ไปเที่ยวน้ำตกจริงๆเลยนะคะ น้ำตกจำลองนะคะ แต่สวยมากนะคะ นู่นนะคะประติมากรรมสวยมากเลยนะคะ งดงามนะคะอ่อนช้อยนะคะแกะสลักได้สวยมากนะคะปั้นได้สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยอดเยี่ยมเลยนะคะบรรยากาศดีมากเหมือนกับน้ำตกจริงๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะอยู่ที่ศรีราชานะคะกำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ สวนแห่งนี้ก็จะมี พ่อปู่พญานาคนะคะอยู่คู่ด้านหน้านะคะ เดินไปแล้วค่ะ ก็มีก้อนหินประดับประดาไปด้วยก้อนหินนะคะต้นไม้ เจอแล้วนะคะเจอแล้วนะคะปลาคาร์ฟค่ะ อืมบรรยากาศดีมากเลยนะคะถ้าใครว่างแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะ ในสวนนะคะที่ทางวัดจัดไว้นะคะสวยมากค่ะถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะนำเสนอเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะจัดได้สวยมากนะคะอย่านั่งตรงนี้แบบไม่อยากไปไหนเลยนะคะเหมือนได้ไปเที่ยวน้ำตกจริงๆเลยนะคะ น้ำตกจำลองนะคะแต่สวยมากนะคะ ไม้ดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะถ้าใครว่างนะคะแวะมาเที่ยวได้เลยค่ะไม่ผิดหวังนะคะบรรยากาศดีนะคะบ่อปลาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ ในสวนนะคะที่ทางวัดจัดไว้นะคะสวยมากค่ะถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะนำเสนอเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะบรรยากาศดีมากเหมือนกับน้ำตกจริงๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะอยู่ที่ศรีราชานะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะบรรยากาศดีมากเหมือนกับน้ำตกจริงๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะอยู่ที่ศรีราชานะคะเจอแล้วนะคะเจอแล้วนะคะปลาคาร์ฟค่ะ อืมบรรยากาศดีมากเลยนะคะถ้าใครว่างแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นน้ำตกจำลองนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะถ้าใครว่างนะคะแวะมาเที่ยวได้เลยค่ะไม่ผิดหวังนะคะบรรยากาศดีนะคะ ก็มีก้อนหินประดับประดาไปด้วยก้อนหินนะคะ ต้นไม้กำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ สวนแห่งนี้ก็จะมี พ่อปู่พญานาค